กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมน้ำเย็นเหมือนเดิมนะครับกับ Channel Zioncus นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวนักเตะใน FIFA Mobile นะครับแต่จะมาพูดถึงฟุตบอลในโลกความเป็นจริงนะครับแล้วก็ผมก็หาหัวข้อนี้มาพูดนะครับเพราะว่ามันน่าสนใจสำหรับผมนะครับนั่นก็คือสถิติต่างๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสถิติต่างๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรามาดูความเป็นมาของลีกนี้กันก่อนนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเดิมฟุตบอลลีกแห่งนี้นะใช้ชื่อว่าฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งมีการจัดการแข่งขันตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดนั่นเองนะครับและถือว่าเคยเป็นลีกฟุตบอลที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับโดยในปีคศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับหรือในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นจากรูเพิร์ตเมอร์ด็อกนะครับนักธุรกิจสื่อสารรายใหญ่เจ้าของเครือข่ายสถานีโทรทัศน์สกายพยายามผลักดันให้สโมสรฟุตบอลที่จะลงแข่งในดิวิชั่นหนึ่งประจำฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับถอนตัวออกมาจัดตั้งเป็นพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับทำให้ฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับต้องยุติลงและในขณะเดียวกันนะครับทางฟุตบอลลีกเดิมได้เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่นสองนะครับขยับมาเป็นชื่อดิวิชั่นหนึ่งนั่นเองนะครับและก็ดิวิชั่นอื่นนะครับก็เปลี่ยนตามกันไป เรามาดูกันต่อนะครับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีสถิติอะไรที่เกิดขึ้นแล้วบ้างนะครับตั้งแต่อดีตนะจนถึงปัจจุบันก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง สถิติแรกนะครับเราก็ต้องพูดถึงทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดนะครับสถิตินี้นะครับคงเดากันไม่ยากหรอกครับนั่นก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่คว้าแชมป์ไปทั้งหมด สิบสาม สมัยนะครับโดยฤดูกาลล่าสุดนะครับที่ได้แชมป์นะครับนั่นก็คือฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นั่นเองก็เป็นปีสุดท้ายของเซอร์อเล็กนั่นเองนะครับ สถิติต่อมานะครับก็คือทีมที่เก็บชัยชนะมากที่สุดนะครับนับเป็นจำนวนนัดนะก็คือทีมปีศาจแดงเหมือนเดิมนะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่ชนะไปทั้งหมดเจ็ดร้อยสามนัดนั่นเอง เรามีทีมที่เก็บชัยชนะมากที่สุดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องพูดถึงทีมที่แพ้เป็นจำนวนนัดมากที่สุดนะครับนั่นก็ตกเป็นของเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับที่แพ้ไปทั้งหมดสี่ร้อยสิบสี่นัด สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติทีมที่ยิงประตูต่อหนึ่งฤดูกาลมากที่สุดนะครับก็คือโค้ชทีมนะครับในปัจจุบันนั่นเองนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด โดยทำไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยหกประตูนะครับสถิติต่อมาสถิติต่อมานะครับก็ยังอยู่กับแมนซิตี้นะครับกับสถิติทีมที่เก็บแต้มมากที่สุดนะครับต่อหนึ่งฤดูกาลโดยแมนซิตี้นะครับทำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแต้มในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นั่นเอง สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติการชนะขาดลอยมากที่สุดต่อหนึ่งแมตช์นะครับซึ่งมีทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน ครั้งแรกนะครับเกิดขึ้นในวันที่สี่มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถล่มอิปสวิชทาวน์ไปเก้าประตูต่อศูนย์ ต่อมานะครับเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะครับปี สองพันสิบเก้า ที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับพ่ายแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อเก้า และครั้งที่สามนะครับในวันที่สองกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาแมนยูนะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันไปเก้าประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดที่เพิ่งเกิดนะครับนั่นก็คือเอ่อลิเวอร์พูลนะครับที่ถล่มบอร์นมัธไปเก้าประตูต่อศูนย์แล้วกันแล้วก็เป็นทีมที่สี่นะครับที่ชนะขาดลอยมากที่สุดนะครับ สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติที่ไม่เคยตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกเลยนะครับก็จะมีอาร์เซนอล มีเชลซีนะครับ เอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์นั่นเองครับ สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดนะครับและทีมที่เสียประตูมากที่สุดนะครับโดยทีมที่ยิงประตูมากที่สุดนะครับตกเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับที่ยิงประตูไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตูนะครับส่วนทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดนะครับก็ตกเป็นของเอเวอร์ตันเจ้าเดิมนั่นเองนะครับ โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประตูเป็นสถิติที่ไม่อยากเป็นอะคือไงอะ ผมไม่อยากมีสถิตินี้นะเออใจผมนะเออ ต่อไปนะครับเป็นสถิติเกี่ยวกับนักเตะแล้วนะครับสถิติแรกนะครับกับสถิตินักเตะที่ลงสนามมากที่สุดนะครับนั่นก็คือแกริกแบร์รี่นั่นเองนะครับลงสนามไปทั้งหมดหกร้อยห้าสิบสามนัดนะครับโดยปัจจุบันแกริกแบร์รี่เนี่ยเลิกเล่นฟุตบอลแล้วนะครับ แล้วก็เล่นให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยเป็นสโมสรสุดท้ายนั่นเองนะครับ สถิติต่อมาก็คือสถิตินักเตะยิงประตูมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็คืออลันเชลเลอร์นั่นเองนะครับทุกคนรู้จักอยู่แล้ว โดยยิงประตูไปทั้งหมดนะครับสองร้อยหกสิบประตูจากการลงเล่นนะครับให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์หนึ่งร้อยสามสิบแปดนัดยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองประตูนะครับและลงเล่นให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสามร้อยสามนัดยิงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดประตูนะครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับถึงปี สองพันหก นั่นเอง สถิติต่อมานะครับเป็นของไรอันกิกนะครับซึ่งเจ้าตัวไรอันกิกเนี่ยได้ครอบครองทั้งหมดสองสถิตินั่นเองนะครับสถิติแรกนะครับ ก็คือสถิตินักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเจ้าตัวไรอันกิกเนี่ยได้ทำแอสซิสต์ไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองครั้งนะครับกับการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวนะครับสถิติต่อมาก็คือสถิติที่นักเตะเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดนะครับทั้งหมดนะครับสิบสามสมัยด้วยกันก็ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับ สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติผู้รักษาประตูนะครับที่รักษาคลีนชีทได้มากที่สุดนะครับก็ตกเป็นของปีเตอร์เช็คนั่นเองนะครับที่ทำไปทั้งหมดสองร้อยสองครั้งครับ สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติที่นักเตะเนี่ยคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีไปนะครับมากที่สุดนะครับทั้งหมดเนี่ยสองครั้งด้วยกันมีทั้งหมดสี่คนนะครับคนแรกนะครับตกเป็นของเธียรี่อองลีนั่นเองนะครับในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ นะครับและ สองพันห้า สองพันหก ผลต่อมานะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับในฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับและก็ สองพันเจ็ด สองพันแปด ต่อมานะครับเป็นของเนมันยาวิดิตนั่นเองนะครับในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า นะครับแล้วก็ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด คนสุดท้ายนะครับก็คือเควินเดบอยนั่นเองนะครับจอมแอสซิสต์เขาเรียกอะไรนะฉายาคิงแอสซิสต์ใช่ไหมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง สถิตินักเตะนะครับที่อายุมากที่สุดได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็คือจอห์นเบอร์ริชนั่นเองนะครับลงให้กับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับด้วยอายุ สี่สิบสาม ปีกับอีกหนึ่งร้อยหกสิบสอง วัน พอเราพูดถึงนักเตะที่อายุเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาดูสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะครับได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับแล้วก็ตกเป็นของน้องฮาวิเอลเลียตนั่นเองนะครับของลิเวอร์พูลนะครับที่ลงเล่นในอายุ สิบหก ปี สามสิบเก้า วันนั่นเองถือว่าน้อยมากเด็กอายุ สิบหก กู สิบหก กูทำอะไรอยู่วะตอนนั้น <laughs> สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติผู้จัดการทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดนะครับนั่นก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นเองนะครับที่คุมทีมแมนยูคว้าไปทั้งหมด สิบสาม สมัยด้วยกัน สถิติต่อมานะครับก็คือสถิติผู้จัดการทีมที่คุมทีมชนะเป็นจำนวนนัดนะครับมากที่สุดนะครับนั่นก็คืออาร์แซนเวนเกอร์ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับที่ชนะไปถึง แปดร้อยยี่สิบแปด นัด สถิติต่อมานะครับนั่นก็คือสถิติผู้จัดการทีมที่คุมทีมยาวนานที่สุดนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็คืออาร์เซนเวนเกอร์อีกนะครับคุมไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ฤดูกาลนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับถึงปี สองพันสิบแปด ถือว่านานมากนะครับ นักเตะที่ยิงประตูที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกก็คือนักเตะที่ทำประตูประตูแรกให้พรีเมียร์ลีกในยุคพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็คือไบอันดีนนั่นเองนะครับในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับในแมตช์ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง นักเตะนะครับที่ยิงประตูที่ หนึ่งหมื่น นะครับของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็คือเลฟเฟอร์ดินานด์เองนะครับในแมตช์ที่สเปอร์เนี่ยเจอกับฟูลแลม ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับปี สองพันหนึ่ง ก็สถิติทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสถิติที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าอันนี้มันคือสถิติพื้นฐานที่ในเว็บพรีเมียร์ลีกเองเขามีลงอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปอ่านเพิ่มไปอ่านเสริมได้นะครับว่ามีสถิติอะไรเกิดขึ้นอีกแต่ว่าอยากจะให้ผมมาพูดให้ฟังแบบนี้หรือเป็นภาพประกอบมีภาพประกอบแบบนี้ผมก็ จะทำให้ครับแล้วก็จะพยายามพูดให้ชัดมากขึ้นข้อมูลให้แน่นมากขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ไม่ใช่คลิปเกมนะเป็นคลิปแบบมาพูดถึงสถิติฟุตบอลกันสนุกสนุกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย